เปิดเว็บ IMUGA มาเราก็กดคำว่า Apply จากนั้นก็กด New Application แล้วก็ Continue สำหรับขาเข้ามัลดีฟส์ให้กดเครื่องบินลงตัวนี้ แล้วก็เลือกไฟล์หน้าพาสปอร์ตที่มีข้อมูลของเรา Nationality เลือกไทย Purpose of Visit ให้เลือกคำว่า Holiday เพราะเรามาเที่ยว สำหรับหน้าต่อไปคลิกคำว่า No ไปเลย แล้วก็ Next อีกหน้าหนึ่งก็ No แล้วก็ Next เช่นกัน ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมรูปก็ประมาณรูปติดบัตรนี่แหละ คลิกเลือกไฟล์ภาพจากโทรศัพท์ของเราหรือถ่ายใหม่ก็ได้ Select ไฟล์ เลือกรูปของเราแล้วก็ติ๊กถูก เสร็จแล้วเราก็กด Submit ขั้นตอนต่อไปก็กรอกข้อมูลส่วนตัว บางส่วนจะถูกกรอกให้โดยอัตโนมัติจากหน้าพาสปอร์ตที่เราอัปโหลดไป ถ้าเกิดว่ามีอะไรขาดเราก็เติม สำหรับช่องอีเมลนี้เราต้องพิมพ์เติมเอง หน้านี้ก็ตามนี้เลย Port of Entry เลือกสนามบิน Velana International Airport มาเลต่อจากนั้นก็เลือกปีเดือนวันที่ไปถึง Mode of Transport เลือก by Air เพราะเราเดินทางมาโดยเครื่องบินอยู่แล้ว Duration of Stay อยู่กี่วันเราก็ลงไป ทริปนี้ผมอยู่ สิบหก วัน Country ตรงนี้ก็เลือกคำว่า Thailand Ticket Booking Reference ที่เราได้มาหลังจากจองตั๋วก็ใส่ไปในช่องนี้ Next Destination After Maldives ถ้าเรากลับเมืองไทยก็เลือก Thailand ต่อจากนั้นก็จะเป็นการเลือกรีสอร์ทหรือเกาะที่เราจะไปพัก คลิกเลือกเกาะที่เราไปพัก ข้อต่อไปก็จะเป็นเกสต์เฮาส์ที่เราพัก หลังจากเราเลือกชื่อเกาะไปแล้ว ข้อสุดท้ายจะเป็นรายชื่อที่พักบนเกาะนั้น เราก็เลือกชื่อรีสอร์ทที่เราไปพัก ถ้าเราพักหลายที่ก็ลงไปสักที่เดียวก็พอ เราก็จะได้หน้านี้พร้อม คิว อาร์ Code ไว้ใช้ในการผ่านตม.แล้วก็เซฟหน้านี้ไว้ใช้ แต่ตอนผมผ่านไม่ได้ต้องแสดงตัวนี้ เหมือนกับว่าเราทำส่วนนี้เสร็จแล้ว ข้อมูลพวกนี้ก็ไปอยู่ในระบบของตม.ของมัลดีฟส์ไปแล้ว แต่ก็แคปหน้าจอไว้ด้วย เผื่อต้องใช้และเพื่อความสบายใจครับ